ไมเคิล พูพาร์ท อดีตนักแสดงชื่อดังเสียชีวิตภายในบ้านพัก สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เมื่อวงการบันเทิงได้สูญเสีย อดีตนักแสดงชื่อดังในยุค เก้าสิบ ไมเคิล พูพาร์ท รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆด้วยกันในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตำรวจสถานีโชคชัย ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าพบผู้เสียชีวิตภายในบ้านหลังหนึ่ง ที่ถนนนาคนิวาส แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร และในที่เกิดเหตุนะครับ ภายในห้องนอนชั้นสอง พบร่างของโอ ไมเคิล พูพาร์ท และพบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง จำนวนหนึ่งกระบอก ตกอยู่ข้างกาย และมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งแผล ไม่พบร่องรอยต่อสู้ หรือว่ารื้อค้นทรัพย์สินใดๆนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า เมื่อคืนญาติได้พาอดีตดาราขึ้นไปนอนภายในห้องในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา จนกระทั่งใกล้เที่ยงก็ได้ขึ้นไปเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ จึงขึ้นไปดูพบร่างของอดีตดาราชื่อดัง จึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดของการเจ็บป่วย ขณะที่ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ก่อนนำร่างส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ และจะประสานญาติให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป สำหรับไมเคิล พูพาร์ทเนี่ยนะครับ เป็นนักแสดงลูกครึ่งชาวไทยเบลเยียม เคยมีผลงานโฆษณาที่สร้างชื่อ ผลงานถ่ายแบบ ผลงานละครโทรทัศน์ เช่น มีรายวัน คู่รัก รังหนาว เป็นต้น ส่วนผลงานแสดงภาพยนตร์ แสดงเรื่อง สามศูนย์สาม กลัวกล้าอาฆาต รับบทเป็นบาทหลวงวิวัฒน์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับไมเคิล พูพาร์ทนั่นเอง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์ และไทย พี บี เอส นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่วงการบันเทิงได้สูญเสียหนึ่งนักแสดงวงการบันเทิงในยุค เก้าสิบ ชื่อดังไมเคิล พูพาร์ทไป ทางช่องเองก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของไมเคิล พูพาร์ทด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ